สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่ละวันชาแนลครับ ในส่วนของวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของไฟเลี้ยวบังลมนะครับผมรถจ่ายตลาดนะครับผมคันนี้นะฮะว่ามีของตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งคันนี้ก็เป็นรถ ผมเชียงงัดเองนะครับผมเดี๋ยวพามารับชมในส่วนของ ชุดข้างหน้ากันก่อนครับ แต่งแบบ clean ๆครับตลอครับผม ตะกร้าครับ นี่ก็น็อตเลด ทั่วไปนะครับผมตัวนี้ครับ ปั๊มเดิมนิชชินครับไล่น็อตเลดทั้งคันครับผมคันนี้ครับ ปลายแฮนด์ครับ เลดปลายแฮนด์ อุดปลายแฮนด์ อุดปลายแฮนด์เลดครับผมตัวนี้ครับ ปลอกแฮนด์เดโทน่าครับผม เรือนไม้แท้นะครับตัวนี้ครับแท้ติดรถเลยครับระบบไฟติดหมดนะครับตัวนี้ครับ ไฟเลี้ยว ซ้ายขวา ระบบไฟเกียร์1เกียร์2ติดหมดนะครับอันนี้ออกหมดครับเกียร์น้ำมันติดนะครับไฟต่ำสูงติดแต่ดังนะครับ โช้คใช้งานได้ปกติครับทีนี้ฮะแต่งเป็น clean ครับตลอ รถจ่ายตลาดครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างครับผมชุดหน้าครับ รถคันนี้ลูกเดิมนะครับผมชุดสีนี่เบิกใหม่นะครับ กิ๊กเลยครับ สภาพสวยสมบูรณ์ครับ เงาตาแตกครับ ชุดหน้าก็จะมีในส่วนของจานเจาะทั่วไปนะครับ ขาจับเลด ขาจับมิเนียม ปั๊ม 8.1 สายถักเอิน ชุดหน้าน็อตเลดนะครับเจ็บน็อตเลดทั้งคัน บูทเลดนะครับ คือชุดหน้าผมจะแต่งให้มันเป็นน้ำเงินตัดแดงนะครับประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของยางหน้าเนี่ยก็จะเป็น 60/90 นะครับ โลโยโกนะครับผม แล้วก็จะมาดูในส่วนของชุดฝั่งซ้ายกันบ้างครับ ฝั่งด้านซ้ายแข้งซ้ายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี้แข้งเดิมนะครับสีเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดิมแท้นะครับทำสี น็อตเลดทั้งคันครับคันนี้ครับเก็บน็อตเลดทั้งคัน ประมาณนี้ครับ ขาตั้ง คู่นี่เบิกนะครับ เกียร์เบิก อุดสเตย์เลดนะครับอันนี้ พักเท้านี่เป็นพักเท้าแท้เดิมนะครับทำสี นะครับ ครอบโซ่ก็ครอบโซ่เดิมนะครับทำสีนะครับเก็บน็อตเลด ทั้งคันครับ สเตอร์เลสครับ ในส่วนของโช้คนะครับผม WP นะครับตัวนี้ครับ ใช้ดีครับผม ชุดหางปลาเลสนะครับเพาเลสครับ หุดโช้คเลสครับ ยางหลังนะครับผม IRC นะครับ IRC นะครับยางหลัง 60/90 นะครับ ชุดสีครับเบอร์ครับ กันตกแท้เดิมนะครับทำสี มาดูฝั่งด้านขวากันบ้างครับ ท่อนะครับ1108นะครับตัวนี้ก็มอก ยึดท่อเลสนะครับ เรียกได้ว่านะครับผมในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นเลส ทั้งคันนะครับที่เก็บ ครับเลส ชีนแล้วครับข้างล่างครับผม ส่วนฝั่งด้านขวาครับผม ก็ยังเก็บน็อตเลสเหมือนเดิมครับ เรียกได้ว่าเลสทั้งคันครับอุดน้ำมันเครื่อง แข้งเลสชุดสีเลสนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับในส่วนของ คันนี้ครับ ก็เป็นรถตลอจ่ายตลาดนะครับ ในส่วนของระบบเครื่องก็เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมครับดูครับเครื่อง เดิมแล้วครับ กองนะผมกองเครื่องกองอันนี้กองติดรถเลยนะครับ กองติดรถมาเลย เครื่องก็เครื่องเดิมครับ นี่ครับ รถจ่ายตลาดครับคันนี้ครับไฟเลี้ยวบังลม สวยๆครับคันนี้เป็นจีน เดี๋ยวมาดูรอบรถกันบ้างครับในส่วนของคันนี้ครับ ประมาณไหนครับ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เบาะเดิมนะครับเบาะเดิมทำเอาไปปาดนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันบ้างครับ ใต้เบาะก็ประมาณนี้ครับถังเดิม อยู่บล็อกเดิม เบาะเดิมนะครับ เดิมแท้ครับ คันนี้สตาร์ทมือนะครับคาบูสตาร์ทมือนี่ครับ นิ้วจิ้มครั้งเดียวติดครับ มีพลาด เดี๋ยวมาดูฟังเสียงกันครับ เสียงเครื่อง จิ๊กเลยครับ นิ่มๆครับผม รถจ่ายตลาด ประมาณนี้ครับผม ยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมในส่วนของช่อง แต่ละวันชาแนลครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ